มีตังค์ดื้อมากเลยนะคะ แม่เลยต้องเอาไว้ในตะกร้าเนี่ย เอาไว้ที่นั่งก็ไม่นั่ง เอาไว้ที่ไหนก็ไม่ยอม เนี่ยอยู่ในตะกร้าค่อยอยู่เฉยหน่อย แม่จะแพ็คของ มีตังก็กวนแม่ สะอึกแล้ว ชอบชอบ อยู่ในนี้แหละ ไม่งั้นก็คานไปทั่วเลย คานไปเรื่อย เป็นคนสวยต้องอยู่ในตะกร้า เชื่อแม่ แม่จะแพ็คของนี่เห็นไหม งานเยอะแยะไปหมด หนูก็คานไปทั่วไปหมด อยู่ในตะกร้าแล้วนะ ชอบชอบ ยิ้มยิ้ม หนูชอบเหรอ ชอบเหรอลูก อยู่ในตะกร้านั่นแหละ ที่นั่งดีๆ รถเข็น อะไรก็ไม่นั่งนะคะ นี่อยู่ในตะกร้าค่อยอยู่เฉยหน่อย ชอบไหมคะลูก ถ้าชอบก็ยิ้ม ชอบไหม ชอบก็ยิ้มลูก